เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ ถ้ารักตัวเองเป็น แล้วรู้หัวใจของตัวเองว่าเราเนี่ย มีคุณค่า ที่เกิดมาเป็น มนุษย์ อยู่บนโลกใบนี้ จับหัวใจค่ะทุกท่าน จับหัวใจของคุณ แล้วหลับตา ฟังอาจารย์บัวนะ ลองฟังเสียงหัวใจของท่านสิ ทุกวันนี้ เกิดมา โคตรมีความสุข ที่สร้างคุณค่า แล้วเป็นคนดี ทำประโยชน์ ให้แก่ส่วนรวม ครอบครัว พี่น้อง วงตระกูล เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้อง ใช่ไหม เราเป็นคนดีของ พ่อแม่ เราเป็นคนดี ของเพื่อนเรา เราช่วยเหลือแล้วแบ่งปัน เรายิ้มง่าย เราชอบช่วยเหลือคนอื่น เรายื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ทุกวันนี้ ฉันรู้ดีแล้ว ว่าฉันโคตรมีคุณค่า ที่สุด ของชีวิต ที่ได้เกิดมาสร้างกรรมดี ได้สวดมนต์เป็น ได้นั่งสมาธิเป็น ได้มีจิตของผู้ให้เป็น ช่วยเหลือสังคมแล้วแบ่งปันเป็น เธอรู้ไหม ตบหัวใจเบาๆนะ เธอรู้ไหม เธอมีคุณค่าที่สุด เธอรู้ไหม ทุกวันที่ ฉันอยู่กับเธอ ทุกลมหายใจ เธอทำให้ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรักหัวใจดวงน้อยๆของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ทั้ง32ประการนี้ ขอบคุณนะ ที่ให้ลมหายใจของฉัน ได้มีชีวิตใหม่ทุกวันทุกวัน ที่พบแต่ข่าวดี ปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่คนดีชี้ทางรวย เธอรู้ไหมว่าเธอสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ มากมายยิ่งนัก เธอเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เธอรู้ตัวไหม เธอมันโคตรเก่งเลยนะ เธอมีคุณค่าที่สุด ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งเธอได้ เพราะหัวใจเธอมันยิ่งใหญ่ที่สุด หัวใจของเธอมันกล้าแกร่งที่สุด ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ เธอทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ขอบคุณ ตัวฉันเอง